Good morning ค่ะ ตอนนี้ เราก็เริ่มเข้าสู่ ฤดูร้อนในอรัญญาแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าทะเลวันนี้สีงามมาก ตรงนั้น จะเป็น คาแลนะคะ กำแพงเมืองที่เราไปกัน ก็ตอนช่วงที่สปริงนะคะ ที่มีดอกไม้บาน มี เอ่อ ดอกอัลมอนด์ ดอก แอลิกบานนะคะ จะเป็นสีขาวกับสีฟ้า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของ เอ่อ ตรง ตรงคาแลนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หาดคลีโอพัทรา ทะเลตรงนี้จะติดกับอียิปต์นะคะ ตรงหาดคลีโอพัทราก็จะมี เรื่องเล่า มาว่าพระนางคลีโอพัทรามา อาบน้ำที่นี่นะคะ ก็เลยได้ชื่อว่า หาดคลีโอพัทรานะคะ เป็นหาดที่สวยค่ะ น้ำใส แล้วก็ทรายก็ละเอียด ไม่เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะมีหินซะเยอะนะคะ เป็นยังไงคะ คือ สีงามมาก ตรงฝั่งคลีโอพัทราก็จะมี เอ่อ กระเช้านะคะ กระเช้าขึ้นไปบนภูเขา ว้าวนก น้องงามมากค่ะ ซูมได้แบบไม่ต้องเข้าไปใกล้น้อง ไม่ต้องไปรบกวนน้องนะคะ น้องก็จะอยู่แบบสบายใจ ไม่ต้องกลัวเรา ฝั่งนี้ก็จะบัง น้องเล่นใจเอ๋สอดแอบ บ๊ายบายน้องนก นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ มาจับจองพื้นที่ ในการอาบแดดอาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น คาเฟ่ โอ้โห เดินมาไกลถึงขนาด คาเฟ่ตรงนี้แล้วนะคะ ที่เรามากัน โฮดาช็อกโกแลต เนื่องจากว่าอีแม่ซื้อเครื่องกาแฟแล้วก็เลยไม่อยากจะเข้าไปนะคะ <laughs> มีความงกเบาๆ <coughs> วันนี้แม่ออกมาเดิน ให้เด็กๆ เดี๋ยว เดินรอเด็กๆนะคะ เดินเสร็จก็จะไปรับเด็กๆ ครึ่งวัน บรรยากาศดีอ่ะ อยากนั่งตรงนี้ เฮ้ย คือเย็นมาก คือตอนนี้แดดร้อนแล้วค่ะ ร้อนมาก แล้ว แต่ว่าอยู่บนบ้านเราอ่ะ ลมแรงเย็นสบาย แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า เราอ่ะ หาร่มนั่ง มันก็จะลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่ ตอนเนี้ย ที่นี่ ลาเวนเดอร์ก็จะ ร่วงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว ที่จริงอ่ะ มันจะมีเทศกาลลาเวนเดอร์ที่เราไปกันประจำ ที่อิสปาร์ตา สวยไหม ดูดิ น้องผึ้ง ไหนอะผึ้ง ที่อรัญญาก็เริ่มเริ่มร่วงโรยละ มันร้อนละ จะร้อนมาก Morning ค่ะ ตอนนี้ เรานั่งพักกันอยู่นะคะ วันนี้แม่มาคนเดียว มาเดินออกกำลังกายเช้าๆนะคะ ก่อนที่เอ้ย มีถุงมือด้วยถุงมือใครก็ไม่รู้ มาเดินตอนเช้าๆ อากาศดีมาก ตอนนี้นั่งพักอยู่ตรงร่ม ข้างหลังเราก็จะเป็น ร้านกาแฟ โคดาว ช็อกโกแลตนะคะ มีช่วงหนึ่งที่แม่ชอบมามาก ตอนนี้ เรากลับไปกินกาแฟที่บ้านดีกว่า มีความงกเบาๆ แต่ที่จริงอะบรรยากาศมันดีมากเลยนะ มาค่ะ ใคร อากาศเมืองไหนร้อนๆบ้าง เมืองนี้เมืองร้อน ช่วงนี้ ร้อนแล้วแล้วก็มาเล่นน้ำนะคะ น้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ สุดท้ายอีแม่ใจก็ไม่แข็งพอนะคะ <laughs> ก็ได้มานั่งจิบกาแฟ รอให้บาบามารับนะคะ แดดคือร้อนมาก แต่ว่าพอมานั่งตรงนี้คือเย็นสบายมากค่ะ คือตรงเนี้ยบรรยากาศมันดีมากจริงๆนะคะ เข้ามานั่งดู ถ้าเกิดว่าแดดไม่แรงมากก็นั่งข้างนอกก็ถือว่ายังโอเคค่ะ เพราะว่ามีลมแล้วก็เป็นวิวชายทะเลนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี กาแฟ พวกขนม อาหารยามเช้า แล้วก็ช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ก็จัดไปกับ กาแฟนะคะ ลมเย็นๆ นี่นะคะในส่วนด้านใน ตอนแรกอีแม่ว่าจะนั่งข้างใน แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดแอร์อะ มันก็เลยออกจากค่อนข้างร้อนนะคะ เข้าไปข้างใน ข้างนอกก็จะเป็น บรรยากาศดีค่ะ ลมเย็นดี แต่ว่ามันเสียตรงที่แดดอะ แดดมันแรงมาก สวยไหมคะ มาดูบรรยากาศด้านหน้ากันนะคะ บรรยากาศคือดีมาก วันนี้จะจะบอกว่าอากาศดีนะ เพราะว่าอีแม่ไม่ป่วย แล้วก็ ไม่มีหมอก ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ ไม่มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือฟ้าเปิดมากๆวันนี้ ทุกอย่างก็เลยดูสดใสนะคะ ได้เวลาไปรับเด็กๆแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ ได้แล้วเราก็มาอยู่บนรถ แดดแดดร้อนมาก แดดร้อนมาก ให้บาบาไปรับแม่กันก่อนมารับเด็กๆ ไปอย่างลี่ <laughs> นั่งรอใต้ห่มไม้นะคะ ห่มไม้นี่ไม้ <laughs> รู้จักบ่ห่มไม้ ร่มไม้นะคะ <laughs> บ้าไปแล้ว อันนี้ชื่ออะไรไม่ใช่ชื่อใคร
อันนี้ชื่ออะไร
Aurora
อันนี้ชื่ออะไร
Aurora อันนี้ชื่ออะไร เบลล่า เบล
อันนี้ชื่ออะไร
เบลลลินา
โมเมด
Ariel Ariel
อันนี้ชื่ออะไร
Ariel Ariel เหมือนกัน
ทำไมมันแบบ
นี่เหมือนกันไง ตอนเป็นเจ้าหญิงกับตอนเป็น
อุ้ยตัวหญิง
อ่า
อันนี้ตัวหญิงอุ้ย
พี่อาร์ตดูอะไร
อุ้ย ว้าว ดูนี่น้อง อะไร
ว้าวอันนี้น่ารักตัวเล็ก
อันนี้มีปลาอุ้ยอยากได้อันนี้ แต่ว่ามันพัง แต่จะได้นะคู่นี้ แต่ดูนี่เหมือน
ๆเต็มบ้านเลยลูก
อุ้ย
Little Mermaid เหรอ
แม่แม่แม่
พามาช้อปปิ้งเสร็จก็เล่น ของเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ หยอดสองเทเล ปกติเราจะไปเล่นแต่ตรงที่คนเยอะๆนะคะ รอบนี้อยู่ห้างอยู่ตรง ตรงช้อปปิ้งอะ คล้ายๆแบบอารมณ์โลตัสอะ เงียบไม่มีคน ดีอะ <laughs> แม่ก็สบายใจไม่ต้องระวังมากมาย นี่นะคะ นะคะร้านนี้ คือ ชีฟลิก เรามาร้านนี้บ่อยมาก มาซื้อพวกตรงนี้ก็จะมีชีสพวกชีสพวกไส้กรอกที่แบบดีๆนะคะ แล้วก็แม่ก็ได้ เอ่อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาตรงนี้ด้วยราคากำลังดีเลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเอาของ ของไทย ของแบบเอเชียมาเยอะมาก ส่วน อันนี้ก็เป็นร้านผักประจำของเรานะคะไปเราเข้าไปดูประเด็กดีกว่า